สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกล่องวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ซีรีส์ใหม่นะผมก็คนอื่นเขาหลายคนเขาก็อาจจะทำไปแล้วนะนั่นก็คือเอาชีวิตรอดซีรีส์ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะผม ซึ่งซีรีส์นี้ครับผมเราจะไม่เสกของยกเว้นขวานอันนี้นะที่ผมเสกมาเพื่อ เอ่อความเร็วในการถ่ายทำนะผมใช่ อ่ะเรามาเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเริ่มเกมมาเราก็ต้องตัดไม้ครับผม ตัดไม้ ใช่ฮะโอ้ตัดไม้นะผม ก็ผมจะเปลี่ยนตารางเวลาลงแล้วนะ ก็น่าอาจจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละสองคลิป หรือไม่ก็อาทิตย์ละคลิปครับผม บ้านนี้มีแท่นปรุงยาเออดี ก็ซีรีส์นี้เราจะเล่นไปแบบยาวๆเลยนะผม หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันเป็นอะไรที่แบบมีนางอัปสรัสด้วยอะ ตรงโอ้โหหมู่บ้านใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ต้องหาเตียงเพื่อ save ก่อนนะผมเพราะว่าผม ก็กว่าจะได้มาเปิดคลิปที่นี่ก็เดินมาไกลเนาะ Unknown Map ก็เอามาก่อนแล้วกัน ก็ดีครับผมนับเป็นเรื่องที่ดีมากในการที่เปิดมาแล้วเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะผม แต่มันจะไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่มีเตียงเลยดิ โอ้เต่า แต่หมู่บ้านนี้เหมือนน้ำมันทะลักเข้ามาหมดเลยเตียง เข้าทางไหนได้มั่งทางนี้ นี่ไงอือ ต้องทวนน้ำเข้ามาอือ ก็ save อืม save แล้วท่านผู้ชม อันนี้ผมจะไม่โกงแล้วก็ตายเป็นของตกทั้งหมดเลยนะผม อ่ะ พูดมากนะ ก็เราจะทำการ สร้างตัว craft กันก่อนเลยนะท่านผู้ชม ตัว craft hoe เราก็สร้าง hoe ขึ้นมาครับผม หรือว่า ถ้าถามว่านี่หนึ่งจุดสิบเจ็ดจริงไหมนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปให้ดูเลยว่า นี่ครับผมมีบล็อก raw iron นะ ก็แสดงว่านี่คือหนึ่งจุดสิบเจ็ดจริงๆครับผม ก็ไม่ต้องถามเยอะนะ มันคือของจริงนะผมหนึ่งจุดเจ็ดอันเนี้ย แต่ว่าตัวเกมก็ยังเป็นตัวปลอมอยู่เหมือนเดิมค่ะ รู้จักเกมเฮ้ยรอ เราจะไปตบรอกันท่านผู้ชม เออ นี่ ตายตาย โอเค ถือว่าได้เลเวลดีตั้งแต่เริ่มเกมอะ ผมยังอยากรู้อยู่เลยว่าทำไมหมู่บ้านนี้มันน้ำทะลักแบบนี้น่ะ เอาเตียงครับผม ผมต้องใช้เตียง ก็ผมมาเกิดในไบโอมสวาน่าเนาะ ถามว่าผมเอาโฮมาทำไม ก็หมู่บ้านนะผม เราก็ต้องทำการขุดเอา พวกนี้ครับผมใช่ฟางเพื่อไว้ทำเป็นอาหารนะ เราจะได้ไม่ต้องไปเอาข้าวชาวบ้านมากินนะ แต่หมู่บ้านนี้มันดูแบบไม่สวยงามเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำทะลุอีก หมูหมู อือ อือ เสียงผมอาจจะไม่ได้ดีมากเนื่องจากว่าไม่ได้เอาหูฟังมานะผมหูฟังมาอะ โฆษณา โอเคช็อตเมื่อกี้ก็น่าจะต้องเข้าโปรแกรมตัดออกนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรดูนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ข้าวมากินแล้วนะก็นับเป็นเรื่องดีมากนะในการเกิดมาที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ในคืนแรกครับผม หาหินกันครับผม โอเคภูเขานี้น่าจะพอได้หินอยู่แล้วก็หาถ้ำครับผม นี่ไม่ใช่ถ้ำโอ้ ก็ทำการวางหีบไปด้วยนะผม ของคราฟอยู่ไหนหรือว่าไม่ได้เอามา อ๋อมาอยู่ท่านผู้ชม นี่ฮะเราก็ต้องพับเป็น pickaxe ครับผม แล้วก็ขุดเอาหิน มาผมสามอันนะเราก็จะสร้างเป็น นี้นี้ นี่ครับผมเราก็จะได้ที่ขุด pickaxe หินมาแล้วนะ ก็ขุด อันนี้ผมไม่ได้ยินข่าวมาว่าถ้าเออเหล็กฮะสามารถใช้ที่ขุด fortune ขุดได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วผมผมก็ไม่เคยลองนะในอัปเดตใหม่ก็ เพิ่งเห็นว่ามันมีอัปเดตของเกมนี้ก็เลยเข้ามาเล่นกันเลยนะผม อ่าเราได้หินมาไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าตรงนั้นมันหินน้อยครับผม ก็มาขุดเอาข้างบนนี้ครับผม เอาจริงซีรีส์ที่ขอบ่นหน่อยนะครับซีรีส์ที่เรียวันนี้อาจจะลงสองคลิปครับผมใช่ แต่ซีรีส์ที่แล้วในซีรีส์อาชีพรอด หนึ่งจุดสิบหก นะครับผม ก็ นั่นแหละฮะก็ถือว่าผมสร้างฟาร์ม Enderman นอกรอบด้วยนะอยากอัดเหมือนกันนะแต่ขี้เกียจอัดนะตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมได้มาเริ่มซีรีส์ใหม่ผมก็จะอัดซีรีส์ใหม่นี่แหละครับผม จะมืดละเร็วยัง เออเรายังเราต้องไปเอาเหล็กฟรีด้วยท่านผู้ชมใช่ เหล็กฟรีเหล็กฟรีอยู่ไหนเหล็กฟรี เอาจริงหมู่บ้านนี้ผมอยากจะสามารถทำให้นี่ได้เลยนะเนี่ย ทำให้เนี่ยได้เลย เหล็กฟรีผมจะเอามาทำที่ขุดครับผมนี่ไงเหล็กฟรี อุ้ยหมดฮาร์ซะด้วย ว้ายจะตายจะตายจะตาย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  มาแล้วเหล็กฟรีเหล็กฟรี โอเค รอดครับผม ก็นั่งสแปมขวานเหล็กใส่มันไปเดี๋ยวมันก็แตกเองครับผม ทำไมมัน อึดจัง อู้โอเคตาย วางเตียงนอนสวย <coughs> ก็ ยอดวิวตกมากครับผมช่วงนี้นะก็ อย่าลืมมาช่วยกันดูคลิปผมเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยคุณขายอะไรเนี่ย What? เดี๋ยว ทำไมเขารุงขายแอปปีกันล่ะ โอเคเราจะมาสร้างบ้านกันเลยไหมอีพีนี้ สร้างบ้านกันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชมแต่ผมต้องขอไม้มาอีกเยอะๆเลยนะ ไม่เป็นไรขวานเราสุดยอดอยู่แล้วขวานที่พระเจ้าแจกมาให้ตอนเริ่มเกม ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะ สำหรับช่องใหม่ๆด้วยนะผม สร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า ก็รอตัวนี้อยู่นะผมอุ้ยสี่อันเหล็กสี่อัน ก็สร้างนี่ครับผมแล้วก็นี่นี่นี่ เราจะทำบ้านไว้แถวนี้เลยนะผม สองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง บ้านไซส์ประมาณนี้น่าจะพออยู่ได้นะ มันมันต่อบล็อกเร็วยังลืมไปว่ามันไม่ใช่เกม ระบบ มันต่อบล็อกด้วยเร็ว บ้านเราก็จะหลากหลายชนิดพันไม้ครับผม เอามาทุกสายพันธุ์นะผมของชนิดไม้เลยนะ มันเป็นบ้านที่ดีแน่ๆเลย นี่ไงเออลงแบบไม่เสีย damage โอ้ bug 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 มัน bug ละมันจะมีการ bug นิดนึงครับผม อ่าเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะผมเนื่องจากว่าก็บอกแล้วนะว่าไมค์นะ ไม่ได้เอาไมค์มาครับผม นี่บ้านสวยๆ แต่ทางเข้ามันรกนิดนึง อี พี แรกไม่ต้องเอาจะอะไรมากหรอกครับเพราะผม อี พี หลังผมจะขยันแบบขยันเปลี่ยนที่เนี่ย เปลี่ยนบ้านตรงนี้ครับผมให้กลายเป็นแบบ พี่มีขาใหญ่โตเลยนะผมใช่แต่เราจะไม่ได้สร้างบ้านอยู่ที่นี่กันนะ เพราะเราจะไปที่อื่นกันนะผม โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องทำการปูฝ้าเพดานด้วยหินนะผม ใช่ เราจะปูฝ้าเพดานด้วยหินแล้วก็เสร็จสับครับผม <coughs> เอาตัวครับวางครับ เป็นของนี่ แล้วก็ครับ นี่ นี่ เอากล่องวาง กล่องดูนี่ ผมบอกเลยนะ Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่ของเก็บแบบรกมาก ก็ไม่ถึงโคตรรกอ่ะ ผมบอกแค่นี้ คือมันรกมากเลย ผมไปเอาตัดไม้ก่อนอู้แอปเปิลดอก มองหน้า มีปัญหา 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 ก็ถือว่าเป็นหนังฟรีแล้วกันท่านผู้ชม เราอะ <coughs> เสียงมันไม่ค่อยดีเลยเอาจริงอะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไม้ เข้าไปครับผมแล้วหนึ่งอันนะแล้วก็ หุงเข้าไปด้วย เออ สวย เราก็ต้องทำการ คับสติ๊กนะผม แล้วก็ ทำเป็นอันนี้เลย ใช่นะผมปักไฟรอบๆบ้านค่ะ จริงอันที่แล้วผมก็ไม่ได้สร้างฟาร์มหมดนะฮะ ก็ชนะอีก ผมก็ไม่ได้สร้างฟาร์มหมดเลยนะผม นี่เอานี้มาประตู ผมก็ได้สร้างฟาร์มทุกอย่างเอออันนี้น่าจะดีกว่า ก็บันไดหินนะผม ใช้หินอย่างเปลืองเลย นี่ผมเราก็จะทำการสร้างบันไดหินไว้ตรงนี้เลยนะ ออกดีพวกหญ้าเนี่ยน่ารำคาญ เสร็จครับผมบ้านเสร็จแล้วนะ อี พี แรก โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ วันนี้ก็จะลงสองคลิปเลยนะครับผมก็ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ไม่มีแอนิเมชันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย